คือในรายการไม่มีเวลานำเสนอแต่โอ้โหทั้งไบรท์ DSI เขาสรุปแล้ว
เรื่องกำนันนก
ประวีน กำนันนกซึ่งเกิดเหตุงานเลี้ยงบ้านกำนันนกจำได้ใช่ไหม แล้วก็ทำให้สารวัตรสิวสารวัตรตำรวจทางหลวง ถูกยิงเสียชีวิตโดยลูกน้องกำนันนก ก็มีข้อสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นว่าทำไมมีอิทธิพลอำนาจบารมี ถึงขนาดเรียกนายตำรวจจำนวน20กว่าคนเกือบ30คนเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงที่บ้านได้เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
แล้วเกิดเหตุตอนนั้น กลายเป็นว่าตำรวจไม่ได้จับมือปืนด้วย แล้วค่อยมาไล่ตามจับและวิสามัญในเวลาต่อมา ขณะนี้ตำรวจจำนวนมากถูกศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาไปแล้วใช่ไหม กรณีปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เราทราบกันแต่มันมีประเด็นหนึ่งคือเรื่องฮั้วประมูลหรือไม่ประการใดเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนหนทาง เมื่อวานนี้ฟังดีๆท่านผู้ชม กำนันนกซึ่งอายุเพียง34ปีอย่างที่ผมบอกนะ DSI โดยผู้อำนวยการกองคดีฮั้วประมูล ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีนี้ฮั้วประมูลโครงการรัฐบอก หลายเดือนที่ผ่านมาคณะของ DSI แสวงหาพยานหลักฐานเพื่อจะหาผู้เกี่ยวข้องมาให้ภาพชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะ กำนันนกมีขั้นตอนการเข้าประมูลโครงการรัฐอย่างไร ทำด้วยตัวเองหรือสั่งการผ่านใครที่เป็นลูกน้องหรือไม่ ที่สำคัญที่มันเป็นปริศนาก็คือว่าการประมูล มันเป็นระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding น้องไบร์ท
อืม
การซื้อแบบตั้งแต่แรก จะเป็นการซื้อในระบบโดยไม่เห็นหน้ากัน
ค่ะ
คนที่ซื้อซองจะได้แค่รหัสรับทราบเวลาเข้าร่วมประมูล และเสนอราคาในเวลาที่กำหนด ใครให้ราคาต่ำสุดคนนั้นได้โครงการไป ปัญหาก็คือ ถ้าจะหัว กำนันนกกับเครือข่ายที่ดีไซน์กำลังหา รู้ข้อมูลได้ยังไงว่าใครมาซื้อซองไป เพราะมันเป็นขั้นตอนอิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ ทุกคนจะต้องไม่รู้กันนะคะว่ามีใครบ้าง แต่ปรากฏว่ากำนันนกรู้ เพราะว่าวิธีการก็คือให้คนของตัวเองเนี่ยโทรศัพท์ไปหา
นี่
แต่ละราย
เพราะฉะนั้น DSI แถลงเมื่อวานนี้ว่าสืบสวนสอบสวนจนพบว่ามีกำนันมีพฤติกรรมว่าจ้างซื้อข้อมูล จากผู้เข้าซื้อซองประมูลโครงการจากผู้จัดฮั้วประจำจังหวัดเนี่ยมีผู้จัดฮั้วประจำจังหวัด โดยเป็นยังไง
มีหลายกลุ่มค่ะ กระจายกันไปอย่างนครปฐมเนี่ย 2-3 กลุ่ม ในกลุ่มของกำนันนกเนี่ยเหมือนกับมีการไปว่าจ้างกลุ่มของนายมอสกับภรรยาเนี่ยใช้บ่อยสุด การสอบปากคำมอสกับภรรยาเนี่ยไม่ได้ให้การว่าข้อมูลรายชื่อคนเข้าซื้อซองเนี่ยได้มาอย่างไร แต่ท่านก็บอกมันไม่ใช่อุปสรรคเดี๋ยวจะเน้นสืบสวนเข้าไปที่เส้นทางการเงินนะคะ
ซึ่งแต่ละโครงการมันจะมีเส้นทางเงิน ไปดูว่าโครงการที่กำนันนกได้ไปเนี่ยมีการว่าจ้างกลุ่มจัดตั้งแตกต่างกันออกไปยังไง ส่วนใหญ่ ค่าตอบแทนของการซื้อหรือทีมเข้าไปฮั้วเนี่ย
จะอยู่ที่ประมาณ 2-3%
โดยยกตัวอย่างเช่น
ถ้าตัวโครงการมูลค่า 40 ล้าน ค่าใช้จ่ายที่กลุ่มฮั้วตกลงกันกับกำนันนกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านถึง 4 ล้าน
ก็คือ 2-3% ใช่ไหม ขณะเดียวกันเมื่อกำนันนกไปบริหารบริษัทปร วีกนกก่อสร้างจำกัด มีกำไรจากการก่อสร้าง แต่ไม่สามารถเอาเงินออกจากบริษัทโดยตรงว่ามาเป็นค่าอะไรยังไง
คือต้องเตรียมเงินเอาไว้จ่ายให้กับกลุ่มจัดฮั้วค่ะแต่มันไม่สามารถเอาเงินออกมาจากบริษัทเอาไปชำระเป็นค่ากลุ่มจัดฮั้วโดยตรงได้ใช่ไหมคะก็จะมีพนักงานคนหนึ่งชื่ออำนาจคนนี้เป็นมือทำบัญชีกำนันนกหรือเป็นนอมินีคอยทำหน้าที่ผ่องถ่ายเงิน
DSI พบว่า
คือเอาเงินออกมาจากบริษัทด้วยวิธีที่กำนันนกเนี่ยจะสั่งจ่ายเช็คเงินสดให้กับนายอำนาจเส้นทางการเงินที่
โดย
DSI พบจากการสืบสวนเนี่ยมูลค่า 48 ล้านเลยนะคะในปี 65 ปี 65 เนี่ย 48 ล้านดำเนินการ 37 ครั้ง พอเป็นเช็คเงินสดชื่อนายอำนาจ
อำนาจเป็นคนไปถอนเงินสด
แล้วก็เอาไปแบ่งจ่ายให้กับกลุ่มจัดฮั้ว
ซึ่ง DSI พบเส้นทางเงินไหม
ระหว่างกำนันนกแล้วก็นายอำนาจแล้วก็ยังมีนายวิชาญที่เป็นหัวหน้ากลุ่มจัดฮั้วแล้วก็มีนายมอสกับภรรยาที่เป็นผู้จัดฮั้วด้วย
รวมทั้ง และเส้นทางเงินยังไปถึง
กลุ่มผู้เข้ายื่นซองที่มีเจตนาจะสมยอมราคาค่ะ
พฤติการเป็นยังไง
พฤติการขั้นตอนการจัดฮั้วเมื่อกลุ่มนายมอสได้รับเงินจากกำนันนกใช่ไหมคะก็จะเอาเงินไปซื้อข้อมูลรายชื่อคนที่เข้าซื้อซองประมูลโครงการของรัฐน่ะ
ตอนนี้ DSI ยังไม่ได้มาคือใครขาย
ใครเป็นคนขายข้อมูลคนยื่นซองให้กับกลุ่มนายมอสกลุ่มนายมอสได้ข้อมูลภาครัฐได้อย่างไรอย่างสมมุติว่าถ้าได้มา40รายชื่อเนี่ยค่ะ ได้มาเสร็จปุ๊บข้อมูลกลุ่มคนที่ยื่นซองใช่ไหมคะนายมอสกับภรรยาเขาจะมีลูกจ้างอีกส่วนคอยโทรศัพท์ไปของาน แล้วเสนอผลประโยชน์ว่าถ้าคุณไม่ยื่นเปิดซองในวันประกวดราคาคุณจะได้เงินมีตั้งแต่ 20,000 ไปจนถึง 50,000 แล้วแต่ตกลง
ซึ่งการจ่ายเงินก็มีทั้งจ่ายก่อนวันระหว่างวันและหลังวัน e-bidding
ใช่
แล้ว
พอได้รับเงินไปค่ะก็ทำให้วันเปิดซองประกวดราคากลุ่มคนเหล่านี้แน่นอนไม่เข้ามาร่วม
โดยจำนวนผู้เข้าซื้อซองเป็นจำนวนมากที่ DSI เคยตั้งข้อสังเกตแต่วันเปิดซองกลับเหลือแม้ไม่กี่รายแค่ 2-3 บริษัท
เหลือประมาณ 2-3 บริษัทแล้วก็มักจะเป็นบริษัทในเครือกำนันนกเองอะค่ะ
ที่ถูกเลือกมาเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เป็นที่สงสัยอะให้มันแนบเนียน
เอามาลักษณะเป็นตัวเทียบอะ
ใช่
ตัวเทียบ
แล้วตัวเองก็จะได้ถูกกว่าใครอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ถึงเวลาซื้อซองไปตั้งเยอะ แต่เหลือเข้ามายื่นซองเปิดประมูลแค่ 3-4 บริษัท ซึ่ง DSI เห็นว่าผิดปกติ ที่ผ่านมา สอบปากคำทั้งคนซื้อซองประกวดราคา เจ้าหน้าที่ธนาคาร คนเข้าไปเป็นคู่เทียบประกวดราคา เจ้าหน้าที่รัฐผู้จัดทำโครงการ เจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง เจ้าหน้าที่กรมทางหลวง รวมถึงโดยเฉพาะสอบผู้เข้ายื่นซื้อซองแต่ถอนตัว ในวันเปิดซอง บางส่วนยอมรับว่า
ถูกข่มขู่ให้ขอถอนตัวค่ะ
นี่โทรศัพท์มาข่มขู่ให้ถอนตัว ต้องทำตามเพื่อให้ได้เงินค่าซื้อซองคืน ถ้ายอมถอย นอกจากจะได้ค่าซองคืนแล้วยังได้เงินค่ารถค่าน้ำมันที่เสียเวลา กลุ่มที่ถูกโทรศัพท์ขอหรือข่มขู่มีอยู่5รายที่ให้การตรงกันว่า
จะได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าโครงการจุดๆๆๆนี้ผู้ใหญ่โยชน์และกำนันนกขอ
ซึ่ง DSI บอกว่าทั้งหมด
ถูกกันเอาไว้เป็นพยานค่ะ
แต่ก็ยังมีบางส่วนนะ
ไม่ยอมรับว่าเงินที่ได้มาที่ว่าเป็นค่าซื้อซองคืนตกลงแล้วมันคือเงินอะไรยังไม่รับค่ะส่วนใหญ่กลุ่มนี้ที่ไม่รับเนี่ยจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับกำนันนกโดยตรง
วันนี้ 29 เมษายนบ่ายโมงตรง คณะพนักงานสอบสวน DSI จะไปแจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำเพิ่มเติมกำนันนกในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ประเด็นพฤติการในคดีเนี่ยแหละค่ะโดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่เป็นมือไม้ทำงานให้กำนันนกทำไมโอนเงินให้ไปทำธุรกรรมต่างๆหรือมีความสัมพันธ์รู้จักกับใครในผังบุคคลที่ DSI ขยายผลเจอ
ตอน
ส่วนพ่อกับแม่ของกำนันนกเนี่ยค่ะ
นี่มีด้วย
ก็ยืนยันว่าทั้งคู่จะต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นคนละโครงการกับกำนันนกคือทั้งหมดเนี่ย19 โครงการ
ค่ะ
เป็นของกำนันนกซะ17
ที่เหลือที่ฮั้วประมูลเนี่ย2โครงการเป็นของพ่อแม่กำนันนก
ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังได้ข้อมูล DSI เขาแถลงเมื่อวานว่ามีการถ่ายโอนโครงการรัฐขนาดใหญ่ให้กับลูกชาย โดยที่หลังจากนี้อย่างที่บอกขยายผล ว่า เองไปซื้อข้อมูลมาจากไหน อย่างที่บอกไปมีใครบ้างเพราะข้อมูลทั้งหมดอยู่ในระบบบล็อกเชน จัดเก็บในหน่วยงานภาครัฐ พนักงานสอบสวนได้แจ้งไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบถึงช่องโหว่แล้วน้องไบรท์
ค่ะ
ว่ามีการเอาข้อมูลออกมาได้ยังไง
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันกลับมาว่าจัดเก็บข้อมูลเป็นอย่างดี
แล้วหลุดได้ไง
ค่ะ
กำนันนกรู้ได้ยังไงกับเครือข่าย อ่ะ ตามกันดู19โครงการเนี่ยน้องไบรท์ประกอบด้วยยังไงทบทวนดูโครงการใหญ่ทั้งนั้นนะ
19 โครงการเนี่ย DSI รับเป็นคดีพิเศษนะคะแต่ละโครงการมูลค่าเกิน30ล้านส่วนใหญ่จะอยู่ในความรับผิดชอบของ3หน่วยงานก็คือกรมทางหลวง8โครงการกรมทางหลวงชนบท4โครงการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น7โครงการรวมวงเงินงบประมาณทั้งหมดเนี่ย 1,326,244,000 บาทค่ะวงเงินทำสัญญาเนี่ย 1,210,778,000 กว่าบาท แบ่งเป็นการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แบบเดิมหรือ e-auction เนี่ย 12 โครงการปี 54-59 แล้วก็เป็นประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่หรือว่า e-bidding เนี่ย 7 โครงการก็คือช่วงหลังปี 59 จนมาถึงปัจจุบัน
อ่ะ นี่เดี๋ยววันนี้เข้าไปแจ้งข้อหาถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะหัวประมูล
ต้องตามกระดูเลยนะ เดี๋ยวใจเขาทำงานเงียบๆนะ แต่ผลออกมาก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนี่แหละท่านผู้ชมฮะ โอ้โห19 โครงการ
ของพ่อกับแม่กำนันนก2อีก17โครงการของกำนันนกค่ะ
เดี๋ยวผมดูนิดนึง อ้าวพูดอีกแล้ว ดร.ปานปรี ข้อมูลนั้นมาจากใครใช่ข้อมูลในใจผมก็อยากรู้เนี่ยข้อมูลนั้นมาจากใคร
ใช่กำนันนกได้ข้อมูลได้ยังไง ค่ะ
ไหน เส้นทางการเงินกำนันนกจ่ายตำรวจไม่เห็นพูดถึง อันนี้เขาพูดถึงหัว ไอ้นั่นถ้าเกิดโยงกับตำรวจมันเรื่องถนน หรือเปล่า หรือยังไง อ้าว มิใช่กำนันนกคนเดียว ยังมีอีกมากมาย